อ่ะสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ
ยกมือนำได้ทางหลังกล้องนะพี่น้อง
เห็ดอันสมซีนเด้อพี่น้องเห็ดสมเนื้อเด้อแม่หมอนเป็นคนเห็ด
เฮ็ดซ้ำซีนเด้อแม่เฒ่ากับ ตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ข้าวใส่กระเทียมเกลือแป้งนัวเท่านั้นแหละตำ
นี่วิธีการห่อกับพี่น้อง
ตำเอาบริคัน
ห่อแต่ถุงยางเด้อพี่น้อง
ตำเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิห่อลงเบิ่งไปตอง
เดี๋ยวเพิ่นห่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดคือหมักเลย
ห่อเป็นม้วนๆไป
อ้าวเห็ดคือกระต้มบาดนี่
เอาห่อสมไปสิแล้วสม
ป้าโตซ้ำกระต้มเลยแม่ เอาห่อใหม่นะมันได้น้อยนะเขาสิไปกินห่อเดียวแล้วเขา
ก็เอาห่อเดียวก็อิ่มแล้วเปล่า
แล่นเลย บ่บ่ โอ้ยเนาะมันติดไปโตนี่บ่ได้แม่ ตักสองอันไหม เอา
เด็กห่อน้อย
เอา เอาไหม
แบ่งครึ่งบะก็เห็ดนั่นนี่บะ
เออเออเป็นครึ่ง เป็นครึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
น้อยโพด ไป ห่อเนี่ย ตอนตอง โอ้ยใบบักยมใส่
ป้าตัวผอึดใบหมักยมบัด เฮ้ยไปเอาใบหมักยมมา
มาบ่
ใส่ใบบักยมใส่พริกสดด้วยนี่
เออหมักเพชรน้ำแกะออกก่อน
เออ เพชรใส่ในนี่
แม่นๆๆต้องเฮ็ดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
พริกดิบ
ใบมะยมก็เอามาเด้อยอดช่างดึงมาเป็นห่วงเลยนี่ กินได้กินบ่ได้นี่เอา
โอ้ยปะนะเจ้านะปะนะปะเจ้า
นี่เอาแบบนี้เลย ยอดเลย
ไปเห็ดเอง
กด ลืมเลยค่ะไปนั่งเฉยอยู่กดบอกก็ได้เลยห้องแรกก็จะมาเลยกดมันบายเลย
บ่เอาตัวมันแก่ มันเป็นข้างนอก
ตัวจับบ่
โอ้ยสิไปใส่เห็นยังวะนะ ใส่ห่อใบตองพี่
ฮะ
ห่อใบตองมันเนี่ยแหละ
ใส่ห่อใบตองสิ
บ่มันเข่าแล้วมันก็ติดแต่เนี่ย มันเอาออกบ่ได้เลย
อ้าวไปเดี๋ยวดังติดใส่
อันย่างนี่หันดอกไปเลยเด้อย่างนี่เด้อ
ตัวดอก เบิดคุณภาพหรือเปล่า เออตัวเบิดคุณ นี่ตัวนี้ ตัวเส้นแดง เส้นนี้
ใส่อันนี้ก็ได้ มันจำเป็นต้องว่าใส่ใบตองเลยจัง
เออ
อันนั้นดอก
มันเกี่ยวน้ำเส้นได้เคยเอาเส้นแดงนี่หมด เส้นแดงสีเหนียวอันนี้ ถ้าเส้นผ้าอันนี้ขาด
เกี่ยวกับเส้นอีกโอ้ค่อยว่าใส่หมักเพชรในตู้เย็นนะไปเอามา ห่อสมใบหมักยม แม่หมอนเด้อเป็นคนปรุงนะ แม่นบ่ มะเขือแดงกันเด้จ้ะ มะเขือแดงกับบ่มี เข้าไป
หมดแล้ว
เอาไปมันลงก่อนดีกว่า
โอ้ย นั่นนะกล้องโทษโทษโทษ
มันเผ็ดแบบนี้เลย
มันห่อบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยห่อสมเคยห่อ
บ้า โอ้ยสิซื้ออยู่นะคือบ่ได้ขาดนะเผ็ด
ไปหา
โอ้ ปิ้งบ่
ใส่มันเป็นถ่าน
ท้องมื้อหรือว่าจังเป็น
มื้อนี้มันฮ้อนมื้ออื่นก็กินได้แล้ว เฮ็ดกินเองพี่น้องเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะ
อืม นั่นแหละ
เฮ็ดขาย
ส้มหมูหั่นเขาเฮ็ดอยู่นี่แบบนี้แหละ เอาบ่ได้ใส่ใบตองเห็นบ่คนไทย
ใส่นั่นน่ะแหละ ใส่ถุงยางเอาบ่ต้องใส่ใบตองดอกห่อยากห่อซ่า
อืม
เฮ็ดนั่นแหละ
นี่แหละ
อืม
คือก้อนอิหยังสักอย่าง ยามันแบบนี้ แม่มอนใส่ตำเอา อัน
ตำเอาแล้ว
มันเหนียวพอหรือบ่แม่นี่จะหวาน
ยังบ่พอเขาเมื่อยตำคันพอน่ะคือสิบ่ติดหยังเลยคันพอ
ติจะคือให้ข่อยห่อซะแม่
ห่อแล้วพอแล้วเมื่อย ไม่ตำ
มันสิเป็นบ่แหละ
เป็น
โอ้ยหมอนนี่ได้ไดวะ
เป็น
เจ้านี่มันขี้ตัวเฮาเลย
คันมันพอนี่เนี่ยเขาคั่นจนบ่ติดมือผมเจ้าก็กินเลย เป็นคามือเลยแหละเจ้าสิเฮ็ดไว้บ่คั่นเป็นชั่วโมง
มนมันก็เห็ดนั่นน่ะ
มา ถูกบ่มันเฮ็ดได้นั่นดอกมันฮะมันก็คือกันนี่แหละ เพิ่นสิไปดูคั่นจนที่มันบ่ติดมือน่ะเขาเฮ็ดขายเขาคั่นจนบ่ติดมือ
เขาใส่เครื่องเนาะแม่
เขาเฮ็ดแล้วเขาไปขายโลดเห็นบ่เขาเฮ็ดห่อไปขายโลดนะ ผู้มักก็กินเลย
อืม
นั่นน่ะ
ก็เอาเครื่องปั่นเอาหรือว่าเนี่ย
แต่มีในปั่นเขาก็ปั่นเอา มีปั่นก็คือเขาติ้มเขาอันตูนเราเห็ดน่ะก็เราคั่นเอานี่แหละ ขั้นกับบ่ได้กินได้ดอกกันมื้อนั่นนะผู้อื่นผู้ใดจังได้กินแล้วเฮ็ดขายก็เห็นบ่เคยซื้อนำเรา ยังบ่ได้เป็นเลยแหละ ไปสิไปคั่นใบ โจ้ยเขาคั่นเป็นชั่วโมงคั่นส้มนะ ก็มันสิจนมันบ่ติดมือเลยแหละ ชีนนะ
อืม
เขาจะใส่เข่าหลายอีก
บอก
เออใส่เข่าหลายคนนี้ อันนี้บ่ได้หลายได้อนี่
อีกอย่างเนาะพี่น้องเป็นบ่เป็นก็ปิ้งกินคือเก่า
เป็นกระปิ้งกินคือเก่าอันนี้ ยังอันนี้
ขั่ว
จางอันนี้
ขั่วให้มา ขั่วให้บักอันนี้ ถุงทอง
ทองขี้ดื้อดื้อดื้อเด้อ
เตาดื้อเลยเด้เดี๋ยวนี้เตาลงจากน้อยเลย
จับเจ้าลง เบิ่งมันเห็ดเอิ้น เมื่อวานนี่คือว่าโอ้
มันเห็นยังไหม
อ้าวมันดึงเงินน่ะเด้ทงเงินอะไร ขี่เมฆน้อยเด้มักหยังมาเล่นแก่ไปทุกที่ขอได้เก็บ เก็บจากคือเก่า
มันไวมันแหม่ที่ว่าจังซี่ซะ คือแบบไวกำลังซุกซนน่ะนะ มันก็คนนั่นแหละ
กำลังคันเขียว
อืม คันว่าเออยังใหญ่โตเป็นหนุ่มอยู่ยังดื้ออยู่นี่ ว่า จัดการแล้ว
มากำลังคันเขียว
ไอ้อีไข่ดาวมันได้สั่นมันก็ยังดื้อ
ดื้อจากไหนก็ได้
ใหญ่เฒ่าแล้วยังดื้ออยู่
เกิบเอาไปยำมันยังอ่ะ
ไปกัดเป็ดกัดไก่
ยำเกิบยังยำยังอยู่
เจ้ามาเนี่ยเจ้าได้ยินหมาเห่าๆอยู่ป่ะแม่เจ้าว่า
บ่บ่
พูดมันเขาไปนอนในเฮือน สิเห่าอะมันยาน
นอนในเฮือนนี่ยังนี่นี่นอนในอ่างน้ำอาเมกนี่
มันเขาไปนอนได้เฮาลุกมาเหี่ยวนะ
กลางคืนมานะ
ไปนอนอยู่หน้าห้องน้ำ
นอนอยู่แน่มานอนอยู่นี่แน่กิ่งไปกิ่งมาอยู่โอ้ยเห็ดคือเพิ่นอาบน้ำมันกิ่งไปกิ่งมานะในอ่างนะพอดีนะ
เออ
ปาโถหัว
มองนอนในเห็ดไห้นะอุ่นบ่อุ่นนะบ่เข้าไป
ใช่จะมี
ค่อยบ่เห็นเขาเอายอดมันเขาเห็นเขาเห็นเขาใส่นะเขาเอาใบแก่ๆเนาะ
ไปแก่ๆเลย
ใบแก่ๆฉันกินมันก็บ่แซ่บ
เฮ้ยก็ใบสั่งนั่นใบอ่อนพอดีกินแหละพอดีมัน
เออ เอามาเฮ็ดช่วยกันเลย
เดี๋ยววิธีห่อมันก็บ่ตกลงใบตองเอามาซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว ย่างอันนี้ซะมาเป็นอันนี้บ่
เอามาก็ไว้ ไว้ห่อหันห่อนี่ แบบนี้เลยเห็ด พอจะกินขนมมกขนมแหนบเลยนี่เดี๋ยวติดขนมกินอยู่นี่
ห่อ
อันนะ
เพิ่นจะมัดให้
อ้าว ก็มัดระดับนี้พี้แหละ
เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นแดง มัดแน่นหลาย
โอ้ บ่มัดแน่นมันก็นั่นแหละเนาะแม่
ขนมมกกินกัน
เอา คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์
โอ้ ทันแล้ว สามลาเลย
ทุกคนเข้ามารับชม เอา บ๊ายบายพี่น้อง
เห็นว่าแล้วซะก่อนแน่